เราจะมาคุยกับพี่นุเหมือนเดิมนะครับว่าสองคันนี้ครับช่างนุทำอะไรบ้างนะครับโดยเฉพาะคันนี้เนี่ยคิดดูดีสภาพแบบนี้นะครับเป็นรถแข่งจริงๆซึ่งแข่งอยู่ในสนามจริงๆนะครับแล้วเดี๋ยวไปคุยกันว่าเขาแข่งรายการไหนบ้างนะครับโอเค สวัสดีครับผมเอ็มรถซิ่งไทยแลนด์นะครับสำหรับคลิปนี้ครับเราต่อจากคลิปที่แล้วครับยังอยู่ที่อู่ช่างนุบางใหญ่ครับแล้วก็อย่างที่เราบอกครับเราจะพามาดูรถเซอร์กิตครับซึ่งต้องบอกเลยว่าสองคันนี้ครับทั้งคันนี้ครับแล้วก็คันนี้ครับเป็นรถเซอร์กิตทั้งคู่ครับซึ่งคันนี้เนี่ยก็จะเป็นเจ้าคุณปู่ครับส่วนคันนี้ครับก็จะเป็นนิสสันโฉมปัจจุบันครับเป็น NP300 นะครับก็เดี๋ยววันนี้ครับเราจะมาคุยกับพี่นุเหมือนเดิมนะครับว่าสองคันนี้ครับช่างนุทำอะไรบ้างนะครับโดยเฉพาะคันนี้เนี่ยคิดดูดิว่าสภาพแบบนี้นะครับเป็นรถแข่งจริงๆซึ่งแข่งอยู่ในสนามจริงๆนะครับแล้วเดี๋ยวไปคุยกันว่าเขาแข่งรายการไหนบ้างนะครับโอเคถ้างั้นเดี๋ยวไปคุยพี่นุกันครับไปครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นะครับก็เพื่อนๆได้คุยกับพี่นุกันมาแล้วครับจากคลิปที่แล้ว
ครับผม
นะครับก็อย่างคลิปที่แล้วเนี่ยเราก็เห็นไปแล้วอย่างคันนั้นเนี่ยก็คือทำไว้สำหรับใช้งานก่อน
ใช่
แต่ถ้าเกิดจะแข่งจริงคันนั้นก็พร้อม
ใช่ครับ
นะครับเพราะว่าเห็นบอกว่าเครื่องคันนั้นเนี่ยจริงๆแล้วเดิมทีเป็นเครื่องคันนี้
เป็นของคันนี้
จริงๆเราใช้แข่งจริงๆเลยใช่ไหมพี่
ใช้แข่งจริงๆครับ
เครื่องนั้นอ่ะนะ
ใช่แข่งมาหนึ่งปีเต็ม
อือหือส่วนใหญ่ที่เวลาแข่งพี่เราแข่งเขาเรียกว่ารุ่นอะไรพี่
รุ่นปั้มสายแต่ก็คือวิ่งใน
ครับ
สามสิบ คันคือรวมกับ common rail
อืม
แต่ก็ยังอยู่ใน class class ปั๊มสายอยู่
ครับ
ครับ
อืมก็คือจริงๆเวลาแข่งขันเนี่ยเขาก็จะรวมกันใช่ไหม
ใช่ครับ
มันเป็นรุ่น open เลยป่ะพี่
มันจะมี open มี
ครับ
class A class B class C อย่างเงี้ย
ก็คือปล่อยรวมกัน
ใช่ครับ ปล่อยรวมกัน
นะครับแล้วเวลาตอนนั้นเป็นยังไงบ้างพี่
ถ้าเป็นสนามที่พัทยา
ครับ
อยู่ประมาณนาที สิบเก้า นาที ยี่สิบ
ฮะ
ก็โอเคอยู่
อือก็ถือว่าไม่ธรรมดาเลย
ครับ ครับ
นะครับอย่างที่บอกคันนี้เนี่ยไปลงแข่งรวมกับ ดีแม็ก
ใช่
Vigo ก็คือรถปัจจุบันเลย
ใช่ ใช่
นะครับแล้วตอนนั้นเนี่ยคือยังใช้เป็นปั๊มสายคือเป็นเครื่องของเครื่องตัวนู้นอยู่
ถูกต้องครับ
นะครับแล้วตอนนี้พี่เห็นบอกว่าเปลี่ยนเครื่องแล้ว
อ่า เปลี่ยนเป็นเครื่องคอมแล้ว
เป็นเครื่องคอมแล้ว
เป็นของ ดีแม็ก แล้วเพื่อจะให้ตามเขาทัน
อ่า ครับ
อ่า
อ่าเพราะอย่างอย่างที่แรกเนี่ยต้องบอกเลยว่ายังไงปั๊มสายเนี่ยเทคโนโลยีอะไรต่างๆมันก็ยังสู้คอมมอนเรลไม่ได้
ใช่ครับ
นะครับแต่ก็ยังช่วงล่างเป็นช่วงล่างเหมือนกับรอบแรกที่เราใช้แข่ง
ใช่
นะครับ
เปลี่ยนแค่หัวใจมันเฉย
นี่ สุดยอดเดี๋ยวค่อยมาดูเครื่องยนต์กันนะครับอันนี้พี่ก็เป็นคนวางเครื่องเองลงเครื่องเองนะครับแล้วดูคอนเซปต์คันนี้กับคันนั้นเนี่ยคนละคันนะคันนั้นยังจอดอยู่ตรงโน้นน
ๆใช่ครับ
<laughs> นี่เดี๋ยวใครจะตกใจนึกว่าคันเดียวกันต้องบอกเลยว่าเจ้าของเขาชอบสไตล์นี้มาก
วินเทจ
วินเทจจริงๆเห็นพี่นุบอกว่าคันนี้เนี่ยมีการชนมีการเบียดกันมาเนี่ยข้างหน้าเนี่ยมีรอยถ้าดูดีๆจะมีรอยแบบ
ใช่ครับ อืม
ยู่ๆอยู่แต่ประเด็นเลยอ่ะเขาเคาะกลับ เออ อันนี้ผมต้องบอกเลยนะว่าจริงๆอ่ะเวลาเกิดอุบัติเหตุเนี่ยมันแก้ยากกว่ารถใหม่
ใช่ครับ
อย่างรถใหม่เนี่ยเคาะทำสีโป๊ได้
หรือไม่ก็ไปซื้อมาจับใส่เลย
อ่า ใช่ไหมแล้วก็จับประกบเลยแต่อันนี้เนี่ยเจ้าของเขาบอกว่าถ้าเวลาชนเวลามีอุบัติเหตุนะเขาต้องทำให้กลับมาเป็นเหมือนเดิมคือต้องให้เป็นสีแบบนี้คือทำได้อย่างเดียวคือต้องเคาะอย่างเดียว
ใช่ เคาะอย่างเดียวครับ
นะครับแล้วห้ามโป๊คือเก็บงานลวกๆไม่ได้นะโอ้โหสุดยอดนะครับมาเดี๋ยวดู detail รอบคันคันนี้กัน คันนี้เนื่องด้วยจากที่เป็นรถแข่งนะครับช่วงลงช่วงล่างนี่ก็คือต้องมีการเซ็ตใหม่หมดเลย
เซ็ตหมดแล้วครับ ครับ
นะครับอันนี้ใช้โช้คของอะไรพี่
เป็นโชกุสปอร์ต
อ่าโชกุสปอร์ตนะครับนี่แล้วดูล้อครับอันนี้เป็นล้อนิสโม่
ใช่ นิสโม
นะครับเบรกก็เป็นเบรกอ่า
สกายไลน์อาร์
สกายไลน์
สามสาม
โอ้โห ของจริงนะ
ครับ
<laughs> ผมเชื่อว่าหลายๆคนที่ดูอยู่ตอนนี้ต้องยังสงสัยว่าแข่งจริงว่าวะ
ใช่
<laughs> แข่งจริงโอ้โหมีดีกรีมีถ้วยรางวัลมาแล้วนะครับนี่อันนี้คือเป็นชื่อของ
ใช่ครับ เจ้าของครับ
นะครับ ออสเชียงรายนะครับ
ใช่
เจ้าคุณปู่ก็คือเป็นชื่อของรถคันนี้
ใช่
นะครับเดี๋ยวมาดูภายในจะได้รู้อีกทีนึงว่าเป็นรถแข่งจริงเพราะคันนี้มี roll bar นะครับ นี่เห็นไหม นี่ roll bar นี่คือพี่นุเป็นคนขึ้นเอง
ครับ
นะครับ นี่ roll bar ทั้งคันเลยนะ หลังคงหลังคา ก็อันนี้คือตามกติกา
ใช่เขาต้องมีทุกคันครับ
ครับในรถแข่งต้องมีทุกคันนะแล้วก็อย่างคันนี้เนี่ยเรือนไมล์ด้านในก็คือเปลี่ยนเป็นของ ดีแม็ก เป็นที่เรียบร้อยนะครับ
เครื่องเป็น ดีแม็ก เราก็เปลี่ยนตาม
ครับมันจะง่ายกว่าใช่ไหมพี่
ง่ายกว่าเยอะครับ
อืม นะครับแล้วก็ตรงตรงกลางนี่ก็มีการทำเป็นปีเนียมขึ้นมาอันนี้ใช้เกียร์ของอะไรพี่
วี จี สามสิบ
วี จี สามสิบ แล้วนะครับ
อืม
แล้วตอนที่ยังเป็นเครื่องเก่าตอนนั้นใช้เกียร์อะไรพี่
เครื่องเก่าตัวปั้มสายใช่ไหม
อ่า
ยังเป็นเกียร์เบนซินของ แซด สิบหก อยู่
อ๋อใช้ แซด สิบหก
ครับ
แล้วก็พอมาเปลี่ยนเป็นเครื่อง ดีแม็ก เราก็เลยมาใช้ตัวนี้
ก็ ใช่เป็นนิสสันเหมือนกัน
ครับ
อ่าครับแต่เป็น วี จี สามสิบ
อ่านะครับโอเคนี่เห็นป่ะบอกแล้วมีโลบง roll bar ทุกอย่างนะครับก็ คันนี้แข่งจริงแข่งจริงๆอ่ะ <laughs> หลายๆคนไม่เชื่ออันนี้มีโค้งมีข้อคือลงทรงนี้เลยใช่ไหมพี่
ก็เวลาเราจะแข่ง
ครับ
เราก็เอาคอกออก
อ๋อเอาคอกออก
แล้วก็ใส่วินหลัง
อ๋อใส่เป็นปีกใช่ไหมเป็นเป็นวิงหลังนะครับนี่หม้อน้ำอันนี้ก็คือหม้อน้ำไว้ด้านหลังหมดแล้วนะครับ
มี ใช่ครับมีปีก
เห็นไหม หลายคนไม่เชื่อหรอกว่าเป็นสภาพรถแข่งแล้วกติกาอย่างที่บอกว่าจริงๆอ่ะ สีเขาไม่นับเขานับแค่ความแข็งแรงของตัวถังเพราะคันนี้นี่ผุน้อยกว่าคันนู้นเยอะ
ใช่ ใช่ ผุน้อยครับ
<laughs> คันนู้นอาจจะดูแบบดูผุเยอะแต่คันนี้นี่คือแบบไม่ไม่ผุเลยนะถึงจะเป็นลายสนิมแบบนี้นะครับ
ใช่
นี่แล้วก็มาดูช่วงล่างกัน นะครับ อันนี้ก็ช่วงล่างโช้คเป็นโช้คเหมือนกัน
ใช่ครับ
นะครับอันนี้เป็น sub tank ด้วย
ซับแทง
นี่สเต็ปแข่งเลยอันนี้เฟืองท้ายของอะไรพี่
เป็นสกายไลน์ตอนนี้ สามจุดหนึ่ง
สามจุดหนึ่ง
ครับเป็ดนิดโม่
อ๋อ ก็คือเหมือนกับคันนู้นปะ
เหมือนกับคันนู้นแต่อัตราทดหนักกว่า
อันนี้หนักกว่า
แล้วก็เป็นเต็ดซิ่งอ่าเป็นนิดโม่เต็มตัว
อ๋อ ครับอย่างเต้ซิ่งนี่มันมันเหมือนเต้ร้อยไหมพี่
ไม่ขนาดนั้น
ฮะ
มันต้องกระชากและช่วงในเข้าโค้งเนี่ยมันจะไม่จับตึกเหมือนเต็ดร้อย
อ๋อเพราะอันนี้เราเราเล่นเซอร์กิต
ใช่
มันไม่ควรเป็นเต้ร้อยอยู่แล้วด้วย
ใช่ครับ
ไม่งั้นโอกาสที่จะหมุนนี่ก็
เยอะ
เยอะเลยแล้วเวลาเข้าโค้งจริงๆในเซอร์กิตโค้งมันค่อนข้างเยอะเนาะ
ครับ ใช่ครับ
นะครับ อันนี้ก็แสดงว่าใช้ในชีวิตประจำวันก็สบายเลย
สบายเลย
นะครับนี่ ไป โอ้ยข้างหลังเบรกหลังนี่ก็เป็นเบรกสกายไลน์เหมือนกัน
สกายไลน์ครับ
นะครับ อันนี้เรายกมาทั้งเพลาใช่ไหมพี่ทั้งเส้นไหม
เพลาเราเปลี่ยนเป็น Nissan อี ยี่สิบสี่
อ๋อ อี ยี่สิบสี่นะครับ
เป็นเออร์แวนมาเลยแล้วก็มาแปลงเบรกขึ้นไป
อุ้ยแต่หม้อน้ำใหญ่มาก
ครับมันมัน
เพิ่งเห็น
มันวิ่งหลายนาทีครับหลายนาทีหลายรอบอ่ะ
อ่า อ๋อ คือหม้อน้ำเนี่ยเราเน้นการแข่งขันเลย
ใช่
นะครับหม้อน้ำ
ระบายความร้อนได้
ความหนานี่ดูดิ ตัวใหญ่มาก ของจริงอันนี้ เห็นเจ้าของบอกว่ารถคันนี้เนี่ยจริงๆแล้ว ใช้งานทั่วประเทศเลยเหมือนกัน
ใช่ครับวิ่งเหนือล่องใต้เลยวิ่งดูงาน
นะครับ อ่า นะครับเดี๋ยวมาดู เรื่องกัน นี่มีโช้คด้วย นะครับอันนี้เป็นเครื่องตัวตัวไหนพี่สามพันปะ
สามพัน
สามพันนะครับ
เจ เจ มาเลย
อืมอันนี้มี modify อะไรไปบ้างพี่
มี balance ข้อเหวี่ยง
ครับ
มีก้านซิ่ง
ฮะ
มี cam
ครับ
แล้วก็มีปั๊มสามโล
อ่า โอ้ทำปั๊มแล้ว
มี มีรางบนนอกครับ
ครับนี่รางบน และ ไอ ดี นี่เป็น ไอ ดี ตัวนอกด้วยปะ
ตัวนอกครับ
วันนั้นผมไป อู่พี่เล่มอเจริญมา
ครับ
รถเฟรมก็เหมือนจะใช้ ไอ ดี ตัวนี้
ใช่
ที่เป็น ไอ ดี ของรถหกล้อ
ใช่เพราะว่ามันจะต้องเกาะกับรางชุดนี้
อ๋อ
มันจะต้องมาของมันทั้งชุดเลย
แต่วันนั้นอ่ะเราเรามองไม่เห็นราง ทีแรกผมอะแปลกใจเพราะว่าปกติเนี่ยผมจะมาสายพวกอ่ารถแต่งสวยมากกว่า
ครับ
รถแต่งสวยเนี่ยเราจะเห็นเขาจะสร้าง ไอ ดี ขึ้นมาใหม่
ใช่
ซึ่งพอสร้าง ไอ ดี มาใหม่ๆเนี่ยเราเห็นว่ามันใหญ่ขึ้นผมนึกว่าดีกว่าแต่เขาบอกว่าแบบเนี้ยไม่ธรรมดา
ใช่ ใช่ครับ
เออ
มันได้แข็งแรง
ครับ
ได้บูทได้หนักไม่แตกไม่ระเบิด
ฮะ อืมเนาะเพราะมันหนามาก
ใช่ครับ
อันนี้เป็นหล่อขึ้นมาด้วยนะครับอันนี้เป็นเทอร์โบอะไรพี่
ใช่ เอฟ ห้าสิบห้า
เป็น เอฟ ห้า
ครับผม
นี่เพราะว่าอย่างรุ่นแข่งของพี่เขามันก็จะคล้ายๆกับพวกรุ่น Open
มาใช่มันจะเป็น open เลยไม่จำกัดการ
อ่า
modify
อ่าอันนี้ก็เลยจะเล่นเป็น เอฟ ห้านะครับ
ครับ
เดี๋ยวนี้คนถ้าเกิดว่าเป็นสายซิ่งหลังถนนส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้ก็จะมาเล่นเป็นอ่าโบสามพัน
โบสามพัน
อ่า
ครับ
แต่ตอนนี้ก็คือถ้าเป็นสายแข่งเขาก็ต้องประมาณนี้แล้วไม่งั้นสู้กันไม่ได้
ใช่ ใช่ครับ
<laughs> นะครับ นี่
อินเตอร์ก็สี่นิ้ว
ครับ
อืม
อินเตอร์ไว้ข้างบนเลยไว้ข้างหน้านี่เลยนะครับ
ครับ หม้อน้ำอีกหนึ่งใบ
ครับ นี่ เนี่ยอันนี้ก็จะเป็นตัวกระบอก sub tank นะครับ ใหญ่มาก อันนี้คือเป็นรถเซอร์กิตอ่ะจริงๆเรื่องของโช้คของช่วงล่างเขามีความสำคัญมากๆนะครับ
ใช่ครับ
อันนี้ใช้เป็นกล่องของอะไรพี่
เป็น Alpha Tech
เป็น Alpha Tech
ครับ
ดันยก
ใช่ดันยกเลย
ครับ นี่นะครับคันนี้ก็จะเป็นเจ้าคุณปูนะครับซึ่งอย่างที่บอกว่าเป็นรุ่นเดอะเลยของนิสสันนะครับแล้วก็เดี๋ยวไปดูอีกคันหนึ่งอีกคันหนึ่งเนี่ยก็เป็นรถเซอร์กิตเหมือนกันนะครับอันนี้เป็น NP300
ใช่ครับ
นะครับ
โฉมปัจจุบัน
จริงๆหายากมากนะครับกับ NP300 ที่จะแต่งแล้วก็ประเด็นว่าคันนี้เนี่ยเขาทำเป็นรถเซอร์กิต
ใช่
นะครับเจ้าของเดียวกัน
เจ้าของเดียวกันเลย
เออชอบเหมือนกันแล้วประเด็นคืออะไรรู้ว่าตะกี้คุยกับพี่หนูพี่นุ้ยบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเวลาใช้ชีวิตประจำวันพี่จะใช้คันนี้
ใช่
แต่รถคันนี้เนี่ยส่วนใหญ่จะใช้ไว้แข่งอย่างเดียว
ไว้แข่งอย่างเดียวปั้นขึ้นมาอย่างเดียวเลย
สุดยอดซื้อมาไว้แข่งอย่างเดียวนะครับนี่ดูมีอินเตอร์แอบแลบด้านหน้าอันนี้ยังเป็นเครื่องของของเขาเลย
ของเขาเดิมๆอยู่
ใช่ไหมครับ อ่ามาเดี๋ยวมาดูรอบคันกันก่อนนะครับ อันนี้ก็เป็นล้อ
นิสโม
ล้อนิสโม่เหมือนกันนะครับ
ครับ เน้นเป็นนิสสันส่วนใหญ่
อ่าก็คือเป็นตรงรุ่นเลย
ใช่
เบรกนี่เขายังใช้เป็นเบรกเดิมอยู่
เบรกเดิมแต่ เปลี่ยนเป็นผ้า
อ๋อเปลี่ยนผ้า
สำคัญตรงผ้าเบรกครับ
ครับ
อืม
เพราะจริงๆระบบเบรกมันก็ดีอยู่แล้วนะ
ใช่ครับ
นี่ แล้วก็เดี๋ยวมาดูภายในมา นี่ครับ บอกแล้วอันนี้รถแข่งจริง มี roll bar นะครับ เบาะเป็น bucket seat แล้ว นะครับ อันนี้เขาลื้อออกหมดทุกอย่างแสดงว่าเน้นแข่งจริง
ใช่เน้นเน้นแข่งครับ
นะครับ อย่างนี้เวลาแข่งนี่ ชนรุ่นกันไหมพี่หรือไม่ชน
คือเขาจะเอาเวลาต่อรอบ
ครับ
ให้ใกล้เคียงเสมอกันไม่ว่าจะเป็น ดีแม็ก
ครับ
เชฟ นาวาร่า ฟอร์ด อะไรพวกนี้
ฮะ
เขาจะวัดกันตรงที่เวลารถใกล้เคียงกัน
ครับ
อ่า
อย่างนี้ถ้าเกิดสมมติอย่างเงี้ยมีคนขับสองคนรถคันนี้กับคันนู้นเนี่ยก็มีโอกาสที่จะเจอกัน
ใช่ครับเจอกันบ่อย
นะครับ เจอกันบ่อยด้วยเวลาต่อรอบพี่ระหว่างคันนี้กับคันนู้นอันไหนดีกว่ากัน
ครับ ณปัจจุบันนะ
ครับ
คันนู้นครับ
คันนู้นดีกว่า
เพราะเครื่องมันบล็อกใหญ่กว่า
อืมโอเคนี่นะครับจริงๆกลายเป็นว่าคันนู้นแรงกว่าคันนี้แล้วตอนนี้
ใช่แรงกว่าครับ
คันนี้ก็ต้องเตรียมขยับหนีแล้วแหละ
ใช่ครับ
<laughs> นะครับนี่ ช่วงล่างอันนี้เป็นโช้คตัวเดียวนะพี่
อ่าโช้คเหมือนกันครับโชกุสปอร์ตเหมือนกัน
ครับ อืมใช้ด้วยกันทั้งคู่เลย
ครับผม
นะครับ แสดงว่าอนาคตถ้าเกิดว่าคัน Big M อีกคันหนึ่งเนี่ยที่เป็นโบคู่เนี่ยถ้าจะลงก็อาจจะต้องใช้พี่โช้คตัวนี้ไหม
ครับ ใช่ครับ
นะครับอืมคันนี้เฟืองท้องเฟืองท้ายยังเดิมอยู่ไหม
อันนี้เปลี่ยนเป็น ดีแม็ก แล้ว
เป็นเฟืองท้าย ดีแม็ก
ใช่
มันดีกว่าเฟืองท้ายเดิมเพราะยังไงพี่
ไล่อัตราทด
อ๋อดีกว่า
อ่าครับ แล้วก็ ในการที่ว่าเราหา Limited Slip
อ่า
ดีแม็ก มีแต่ เอ็นพี
อ๋อ
สามร้อย ยังไม่มี
โอเคอันนั้นอันนั้นจบ
อ่า ใช่
<laughs> นะครับ
แต่ถามว่ามันมันมัน NP300 อ่ะมันก็มี Limited Slip แต่มันเป็นไฟฟ้า
ครับ อ๋อมันก็ยังมัน
มันจับตลอดเวลามันไม่มีการคลายตัวใช่ครับ
control ยาก เออนะครับ
เราก็เลยเปลี่ยนเป็น ดีแม็ก
ครับ
แล้วก็อัตราทดใหม่
ครับ
อ่าครับ
อืมนี่โอเคถ้างั้นเดี๋ยวขอดูเครื่องยนต์บ้างดีกว่าพี่
ได้ครับ
นี่ นี่ครับ อันนี้ก็เป็นเครื่องยนต์เขาเลย
ใช่ครับเดิมๆก็
นะครับ อันนี้ modify อะไรไปบ้างพี่
มีแค่เทอร์โบ
ครับ
แล้วก็ระบบกล่องแค่นั้นเองแล้วก็มีแค่ชุดคลัตช์
อืมอันนี้ นี่แค่นี้ก็แข่งเลยละ
แข่งได้แล้วครับปัจจัยสำคัญมันคือช่วงล่างรถเซอร์กิตครับ
ครับ ใช่ไหมกับทักษะของคนขับ
ใช่เครื่องยนต์เดิมๆเชื่อไหมวิ่งได้
นะครับ อ่า
อ่าวิ่งได้
อืมอันนี้คือไส้อะไรทุกอย่างเราไม่ได้รื้อเลย
เดิมหมดเลยไม่เคยรื้อเลย
นะครับแล้วเทอร์โบพี่อันนี้เป็นเทอร์โบอะไร
อันนี้จะเป็น เอฟ ห้าสิบห้า
เอฟ ห้า เหมือนกัน
ครับ
นะครับ จะเป็น เอฟ ห้า นี่ก็เดินใหม่โข่งก็ต้องขึ้นโข่งใหม่ไหมพี่
ขึ้นใหม่หมดเลยครับ
นะครับ แล้วก็ทำเรื่องของระบบน้ำมันใหม่
ใช่
ใช่ไหมครับคลัตช์ตอนนี้ใช้คลัตช์อะไรพี่
อันนี้ใช้เป็นตั้มคัดอยู่
ตั้มคลัตช์
ครับ
เป็นทองแดง
เป็นทองแดง
ครับนี่ก็จะประมาณนี้นะครับ
ครับ
จริงๆอย่างที่บอกแหละว่าการแข่งขันสำหรับเซอร์กิตเนี่ยก็เรื่องของทักษะการขับ
ใช่
เรื่องของ boost ต้องมาสักนิดนึง
สี่สิบปอนด์
สี่สิบปอนด์อันนี้จริงๆก็ไม่ธรรมดาแล้วเหมือนกัน
ครับ
เออจริงๆมันค่อยๆไล่ไปถ้าเกิดว่าอย่างที่บอกอะถ้าเครื่องยนต์มันยังรับไหวกับ boost สี่สิบปอนด์
ใช่
มันไปได้อยู่แล้ว
ใช่ครับ
นะครับแล้วก็เรื่องของอัตราทดอะไรแบบนี้นะครับอย่างด้านหน้านี่ก็เป็นพวกตัวกักลมใช่ไหมพี่
อ่า ใช่ครับ
คิดดูดิไม่อยากจะเชื่อเลยจริงๆระหว่างสองคันนี้ครับ เออเป็นรถเซอร์กิตทั้งคู่ครับแล้วจริงๆแล้วอ่ะคือที่พี่นุครับเขามีรถเซอร์กิตอ่ะเยอะมาก
ครับ
เพราะว่าหลังๆนี่อย่างที่บอกมาสายเซอร์กิตแล้ว
ใช่
นะครับจริงๆตอนนี้รถเซอร์กิตที่พี่ทำมีเป็นรถอะไรบ้างพี่
ก็มี ดีแม็ก
อ่า
แล้วก็มีรถเก๋ง
รถเก๋งก็ทำด้วยเหรอ
ทำด้วยแต่
แล้วพี่รับลูกค้าไหม
ไม่ค่อยได้รับครับ
อ๋อรถเก๋งนี่คือเราทำของเราเอง
ทำเองขับเองเงี้ย
อ๋อ นะครับแสดงว่าตอนนี้ยังใส่รักมนต์เสน่ห์ของรถเซอร์กิตไปแล้ว
ใช่
นะครับ
มันท้าทาย
นะครับโอเคก็ให้พี่นุฝากหน่อยพี่สำหรับใครที่สนใจที่จะทำรถพี่ตอนนี้ของพี่ทำรถเกี่ยวกับอะไรบ้าง
ซ่อมรถบ้านทั่วไป
ครับ
จูนกล่องหลักกล่องพ่วง
ครับ
อ่าทุกค่ายนะครับแล้วก็อินเตอร์เทอร์โบ
อ่า
อ่าหลักๆครับ
อ่าก็มีอินเตอร์เทอร์โบอะไรหลักๆก็คือทำหมดเอาง่ายๆเรียกว่ารถซิ่งเนี่ยทำหมดช่วงล่างก็ทำนะครับรวมถึงนาวาร่าตอนนี้ก็ยังรับทำอยู่ปกติ
ครับ ทำครับ ก็ยังทำอยู่ครับ
นะครับก็โอเคสำหรับใครที่สนใจจะติดตามพี่นุครับสามารถติดตามที่ไหนพี่ตอนนี้
เฟซบุ๊ก ช่างนุบางใหญ่
ครับ
ครับ
Facebook เลยหลักๆแล้วก็เดี๋ยวขอเป็นเบอร์โทรศัพท์ด้วยดีกว่าพี่
ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด เก้า สี่ เก้า เก้า แปด เก้า ครับ
นะครับก็สามารถติดตามช่างนุได้นะครับแล้วเดี๋ยวว่างๆครับเราจะมาเจาะรถคันอื่นของพี่นุด้วยนะครับเห็นบอกว่ามี ดีแม็ก นะเดี๋ยวเรามาดู
ใช่
ดีแม็ก กันดีกว่ารอบหน้านะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ครับต้องขอบคุณพี่นุมากครับ
ครับ ครับ
นะครับสำหรับคลิปต่อไปจะเป็นอะไรก็ฝากเพื่อนๆติดตามชมด้วยครับสำหรับคลิปนี้ครับเดี๋ยวเราลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ สวัสดีครับพี่
ครับผม